เวลาเจอคนงองแงต้องทำยังไงครับ สวัสดีครับโค้ชแชร์นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเจอประสบการณ์นี้ว่าทำงานกับเพื่อนทำงานกับคนในครอบครัวหรือบางทีแม้ตัวผมเองเนี่ยทำงานกับลูกนะครับก็จะพยายามสอนหนังสือลูกทำการบ้านหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆครั้งลูกก็จะงองแงงองแงเหมือนกับที่เวลาที่เราทำงานกับเพื่อนกับนู่นกับนี่ก็จะมีคนงองแงไม่อยากทำงานอะไรก็ว่าไปอันเนี้ยประสบการณ์ส่วนตัวเลยก็คือว่าลูกงองแงไม่อยากทำการบ้านช่วงนี้เนี่ยคือปิดเทอมแล้วอยู่กับบ้านแล้วแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยอยู่กับบ้านนี่นะจำเป็นต้องฝึกที่จะทำการบ้านทำการบ้านทำการบ้านคือเขามีการบ้านค้างแบบเยอะมากวันสิบกว่าสิบห้าอย่างแล้วก็บอกให้เขาแบ่งเวลาทำที่วันละสามอย่างสามอย่างสามอย่างสี่อะไรเงี้ยลูกก็งองแงอยากดู YouTube อยากดูนู่นอยู่นี่ก็เลยเราก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะแล้วจะจะสอนลูกเรายังไงดี แวบมาตรงจุดหนึ่งเราเองก็เคยสอนหนังสือใช่ไหมเราก็เลยสอนลูกตรงๆเอ๊ะถามถามเขาตรงๆว่าเนี่ยเขาเขาอยากมีเป้าหมายอะไรอ่ะเขาจะได้อะไรอ่ะถ้าเขาทำการบ้านเสร็จอ่ะ เฮ้ยลูกบอกอืมใช่ถ้าเกิดทำการบ้านเสร็จปุ๊บก็หนึ่งไปเล่นได้นู่นนี่อะไรหลายๆอย่างได้เล่นได้ไปเที่ยวได้เล่นเกมได้ดูยูได้ดูทีวีอะไรได้โอ้เยอะไปหมดเลยอ่าเริ่มจับทางถูกแล้วเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเขาทำจบแล้วเขาจะได้อะไรเราพูดแล้วอันที่สองต่อมาก็เลยไปสอนเขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ทำล่ะ จะโดนอะไรโอ้อันนี้รู้อยู่แล้วนะลูกก็จะบอกเดี๋ยวโดนพ่อแม่ตีทำโทษอะไรก็ว่าไปนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเกิดว่าอ๋อปิ๊งแววว่าถ้าจะสอนลูกถ้าจะให้ลูกทำการบ้านสองอย่างครับอันที่หนึ่งครับ pleasure ครับเขาอยากได้อะไรเรื่องที่สองครับ pain ครับเขาไม่เขาเกลียดอะไรอ่ะเขาไม่ชอบอะไรใช้สองเรื่องนี้ให้เป็นแล้วถ้าเกิดเราใช้สองเรื่องนี้ได้ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะเจอคนงอแงหรือบางทีเราเองนี่แหละครับงอแงก็ฟังไว้ดี สอง พี ครับ pleasure แล้วก็ pain ครับเราอยากได้อะไรเราไม่ชอบอะไรครับใช้เทคนิคนี้ครับ